มีคนเคยบอกผมว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิตเขา แต่เขาก็แต่งตัวออกไปทำงานทุกวัน7 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น บางคนก็บอกว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิต ล่าสุดโทรไปยืมเงินเพื่อนมาจ่ายค่างวดรถ บางคนบอกว่าตายไปก็เอาไปไม่ได้หรอกเงิน ตอนนี้เมียเขากำลังจะตายเพราะป่วยหนักไม่มีเงินรักษา บางคนบอกว่าไม่รู้จะดิ้นรนไปทำไมแค่นี้ก็พอเพียงแล้ว ปัจจุบันคนคนนั้นก็ชีวิตย่ำแย่อยู่ที่เดิม บางคนบอกว่าความสุขไม่ได้วัดกันที่เงิน ผมเห็นคาตาว่าเขาต้องขับรถมอเตอร์ไซค์พาลูก8 เดือนตากแดดตากลมไปหาหมอ เงินไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิตคำพูดคำนี้ต้องใช้เงินซื้อทั้งนั้น เกิดมาชีวิตหนึ่งถ้าไม่คิดจะพยายามเพื่อใครเลย อย่ามีลูกอย่ามีเมีย อย่าให้ใครต้องมาตกระกำลำบากกับคนไม่เอาไหน เราเกิดมาเพื่อมีชีวิตที่ดีขึ้นทำผลงานให้ดีกว่าเมื่อวาน อย่าใช้คำว่าพอเพียงมาเป็นข้ออ้างให้ตัวเองดูดี เพื่อไม่ต้องการทำอะไรมากกว่าเดิม ถ้ายังเป็นหนี้มีภาระมากมาย อย่าบอกว่าพอเพียง ตัวเองบอกว่าพอเพียงถามคนในครอบครัวหรือยัง พอเพียงคือไม่เกินตัว ไม่เกินไปไม่เดือดร้อนใคร ไม่ใช่หาได้ยังไม่พอจ่าย แล้วบอกพอเพียง เงินไม่สำคัญ แล้วคุณแต่งตัวออกไปทำงานทุกวันทำไม ตายไปก็เอาไปไม่ได้ คุณไม่คิดจะทิ้งเงินไว้ให้ลูกคุณได้เรียนต่อให้เมียคุณได้ก้าวเดินต่อไปเลยหรือไง เงินไม่ใช่ความสุข การที่มีที่ซุกหัวนอนดีๆ มียานพาหนะดีๆ ไม่ใช่ความสุขหรือไง เกิดยันตายใช้เงินทั้งนั้น คุณจะให้ลูกเมียวิ่งกู้เงินมาเผาศพคุณหรือไง อยู่ก็ไม่คิดจะพยายามอะไร ตายก็ยังจะทิ้งภาระไว้ให้คนข้างหลังอีกเหรอ ถ้าอากาศมันซื้อได้ด้วยเงิน คนที่ตายคนแรกก็คือคนที่ไม่คิดจะทำอะไรเลย พระมีข้าวฉันฟรี มีกุฏิจำวัดฟรี ก็ยังต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ก่อนจะพูดว่าเงินไม่สำคัญ ให้ดูความเป็นจริง ให้เข้าใจก่อน เอาไว้ไปร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วเขาให้กินฟรี ไปโรงพยาบาลเอกชนแล้วเขารักษาฟรี ลูกเรียนฟรี ค่อยมาพูดว่าเงินไม่สำคัญ